สวัสดีครับทุกคนมาเจอป้าคุณป้า อันนี้ใบเป็นใบมันครับผม ทีแรกนะผมเข้าใจผิดว่าข้าง เนี่ยข้างล่างต้องมีต้องมี อ่า มีเมล็ดมี เหมือนมันบ้านเราอ่ะแต่จริงๆแล้วไม่มีครับผมมีแค่ใบครับผม มีแค่ใบมีแค่ ก้านกินใบครับอืมผมนึกว่า มีผลข้างล่างด้วยไม่มีครับผมโอ้ มาอยู่ไต้หวัน จะเข้าสามปีแล้วเพิ่งรู้ครับว่า ไม่เหมือนมันบ้านเรา ข้างล่างในดินคือไม่มีไม่มีลูกไม่มีผลเลย มีแต่ใบครับผมทานใบ อันนี้เขาเอาไปไปลวกนะครับเนี่ยผมเคยกินอยู่เอาไปลวกแบบไม่ได้ใส่อะไรบางทีก็ผัดน้ำมันครับเนี่ยใบแต่บ้านเรา แต่บ้านเราเนี่ยไปทำแบบ บีบคั้นเป็นยะนางได้ครับผมเนี่ยใบเนี่ยใบมันบ้านเขาเนี่ย เนี่ยครับป้ากำลังเก็บอยู่ อืม โอ้ผมคิดผิดมาตั้งนานผมผมนึกว่าข้างล่างข้างล่างเขามีลูกมีอะไร เนี่ยดูสิครับ แต่ไม่มีกินแต่ใบ กินแต่ใบครับ อืม ข้างล่างไม่มีอะไรเลยมีแต่ราก ข้างล่างมีแต่ราก เรากินใบเอา อ๋อ กระจ่างแจ้งเลยครับทีนี้ ก็ปลูกทุกอย่างครับผมปลูกหลายๆอย่างปลูกผักปลูกอะไรทานเหมือนกันครับ ขายก็ขายสวนนี้น่าจะประมาณสัก ไร่ครับเนี่ย นี่คุณป้าแกมานั่งเด็ด อืมนั่งดูคุณป้าแกเด็ด มีถุงมาใส่ <laughs> อืม
<laughs>
<laughs> คุณป้าใจดี
哇，那你跟太太在聊天，
ฮะ
他没有上班哦。
明天
哦，明天上班。
อ่า明天上班明天
我说你太太呀，你太太没有在上班哦，
太太什么？
在上班吗？
对，
哦哟，
在上班有有
这个就是吃叶子啦，这样啊，哎，吃这个叶子，
อ๋อ 这样子
哎，
กินใบครับพี่น้องอืม这样子不不用
哎，那个不用。
อ๋อกินแต่ใบแต่ก้านครับพี่น้อง อืม เนี่ยกินแต่ กินแต่ใบแต่ก้านครับผม อืม เอาไปผัด เอาไปนั่นก็ซุยซุยเลอะๆมา
啊，
ซุยเลอะๆ这样子
哎，对，
อ่าซุยเลอะๆ 这样子
哎，哎，水热热，哎，烫一下这样，
อ่า อ๋อ
哎。
เอาไปใส่ น้ำร้อนลวกน้ำร้อนนะครับผมแล้วกินประมาณนั้น น่าจะเป็นยาดีของเขาด้วยแหละ
你们那边也有地瓜啊，
อืม
就是长在里面那个，里面有那个地瓜，
地瓜
哎，地瓜就是这个没有，这个是吃叶子的，
有吗อ๋ออ๋อ อ๋อ
哎。
ไปลวกน้ำไปผัด ผัดกินได้พี่น้อง ผัดน้ำมันหอย อืม แซ่บเสยคือเก่าล่ะ น่าจะเป็นผักเหมือนเราก็ไม่รู้เนาะ น่าจะเป็นผักที่ดีของบ้านเขาแหละ ก็เหมือนบ้านเราแหละทุกคน อ่ะ ทุกคนฝากไว้แค่นี้ครับผม เดี๋ยว คุณยายดูคุณยายทำต่อ ยังไม่ได้กลับห้องง่ายครับ อีกสักพักแหละครับผม เป็นกำลังใจผมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า